สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เราก็อยู่แถวลาดพร้าว 41 นะครับผมนะฮะ ครับ ทำงานปกตินะครับ ก็แต่ว่าเขาประกาศพรกฉุกเฉินก็มีเวลานะฮะให้เรา ในการส่งรถนะครับผมนะฮะส่ง นี่อยู่ลาดพร้าว 41 นะครับ ตรงข้ามกันกับซอย 41 นะฮะ รอลูกค้ามารับรถนะฮะที่ปั๊มเชลนะครับ ครับ นะครับถึงเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณ อย่างมากนะครับ คุณพี่น้องนะครับผม FC ทุกท่านเลยนะครับ ที่ ให้การอุดหนุนนะครับผมเราถึงแล้วรอลูกค้านะครับผมรอลูกค้ามารับนะครับ สุดยอดเลยนะฮะน้ำมันเติมมา800นะเหลือครึ่งถังนะครับผมประหยัดมาก ฟิล์มนะครับ เจ้าของเขาสั่งของลาบิน่านะครับ ผมช่วยออกไป1,500นะ ครับ ฟิล์มราคาดีเลยนะครับ ครับ อยู่ทางไอ้ลาดพร้าวนะพี่น้องเด้อนะครับผมผู้ใดอยู่แถวนี้ก็แวะมาเล่นน้ำกันได้นะครับ ดู บรรยากาศนะครับผมพี่น้องเขาก็ กำลังเฮ็ด การเฮ็ดงานนะครับผมใส่แมสกันสุผู้สุคนเลยนะครับ ขอบคุณนะครับผมพี่น้องนะฮะที่ช่วยอุปการะนะครับ บ่ไกลบ่ไกลก็มาเล่นน้ำกันได้นะพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ งามๆ มาเบิ่งเอานะครับผมว่างามบ่งามมาเบิ่งเอานะครับ อัปเดตนะครับ เพื่อได้ค่าโฆษณาค่าส่องนะครับ อยู่ลาดพร้าว41นะครับผมปั๊มเชล ไปเคลือบแก้วอีกจักหน่อยหนึ่งงามเลยครับรถคันนี้ ให้เขาไปเฮ็ดน้ำยาเคลือบแก้วครับ ฝีมือช่างแหนบนะครับคันนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับ พี่น้องเด้อครับอุปการะนะครับก็ให้ รักษาสุขภาพนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนนะครับผม ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับผม ขอให้ผ่านสิ่งเลวร้ายไปเร็วนะครับ อยู่ลาดพร้าว 41 นะครับผม ตรงข้ามปั๊มเชลล์นะครับ รถติดครับช่วงนี้ รถติดครับ นะครับ ลูกค้าเพิ่นก็นัดรถรับ 4 โมงเช้านะครับ ต้องรอนะครับ ลองรอนะครับ เมื่อยอยู่ครับผม เมื่อยอยู่พี่น้องนะครับ มาสองคันนะครับผม เอารีโวมานำนะครับ คู่ใจนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เพิ่นเมื่อวานนี้ บรรยากาศนะครับ ทางกรุงเทพฯ ปกตินะครับ การดำเนินการชีวิตนะครับ ก็เฮ็ดงานปกติ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินนะครับพี่น้อง เพิ่นแล่นกันหลายๆ อยู่ เมื่อวันที่ 26 ประกาศ พ.ร.ก. ฉุกเฉินก็มีจำกัดนะครับ เวลาจำกัด ก็เฮ็ดงานปกติพี่น้อง บ่มีหยังครับผม ก็พากันรักษาสุขภาพเอานะครับ ครับผม รถแล่นเต็มอยู่ครับผมพี่น้อง ผมมาตั้งแต่ตี 3 รถตั้งแต่ตี 3 ติดแล้วครับ เริ่มติดตั้งแต่ตี 3 แล้วนะครับ รถเมล์ก็แล่นพุ่นนะครับ สาย 191 เคหะคลองจั่นกระทรวงพาณิชย์ครับ พ้อกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่เท่านี้ก่อนนะครับผม เพราะผมถ่ายเป็นวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นะ อยู่ลาดพร้าวนะครับ 41 ตรงข้ามกับปั๊มเชลล์นะครับผม นะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ